รสดีอยู่เดะล่ะ ใส่หมดได้เลยเหรอ
อ่า เหยาะเหยาะใส่ตานี่บ่
หึ พี่ตำแหลกโพด
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พบกับช่องรจนาครัวคนเดินป่านะคะ วันนี้มาปาร์ตี้ริมสระอีกแล้วนะคะ กับครอบครัววันนั้นมากันแค่น้องเอิร์ธนะคะออมแอมกับอังเปาไม่ได้นำออมแอมกับอังเปาไม่ได้มานะคะ พอดีวันนี้วันหยุดของนักเรียนก็เลยชวนอังเปากับออมแอมมาปาร์ตี้อ้าวกินเลยกินเลยลูกกินเลย <laughs> ก็เปิดคลิปมาก็อยู่ที่วงทานข้าวเลยนะคะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ทุกท่านมาทานข้าวด้วยกันนะคะ หลังจากที่จัดเตรียมทำกับข้าวหุงหากับข้าวกันมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว เดี๋ยวเรามาทานข้าวพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
มาครับทุกๆท่านเลยครับ อันนี้บอก
ใช่ เห็นพ่อนั่งปิ้งตั้งนาน
อืม
หมูปิ้งแซ่บๆ
ตัวอะไรอ่ะ
เผ็ดบ่ส้มตำ
เห็นข้าง
โอ้โหหาแต่หนังเนื้อเนี่ย อืม นั่น อืม นี่แม่พามากินข้าวนอกบ้าน ดี กินข้าวนอกบ้านลูก คนอื่นเขาก็พาครอบครัวไปกินข้าวนอกบ้านเราก็กินข้าวนอกบ้านเหมือนกันแหละ
ปกติก็กินนอกบ้านไม่ใช่เหรอกินอยู่บนเตียง
อืม
มันกระท่อม
วันนี้รจนามีส้มตำแล้วก็ยำวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นกับส้มตำก็จะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปด้วยนะคะ <laughs> ใครสนใจก็อย่าลืมสั่งนะคะรจนามีขายตลอดเวลาเลยนะคะส่งทุกวันนะคะส่งของทุกวันสั่งวันนี้แล้วก็ส่งพรุ่งนี้นะคะ
อือ
รายละเอียดแล้วก็ลิงก์การสั่งอยู่ที่ใต้คอมเมนต์แรกนะคะรจนาปักหมุดไว้แล้วสำหรับใครที่เข้ามาอุดหนุนก็ขอขอบคุณนะ
เผ็ดบ่
หิวน้ำ
คะ
อืม
เผ็ดเหรออังเปา
หิวน้ำ กระเพชรด้วยแหละ
เผ็ดอันใดอ่ะเผ็ดอันใดลูกเผ็ดยำหรือเผ็ดส้มตำเอ้ากินได้อยู่เหรอ
ส้มตำ
อืม
มันเผ็ดบ่หายหรือเปล่า
เอออืม
แม่บ่ได้แตะเลยเดะนี่
ต้มกินจะอยู่ในครัวคุณ อืม ทั่วดินแข็งปิกเลย ค่ะตอนนี้เด็กๆก็พากันกลับบ้านแล้วนะคะหลังกินข้าวอิ่มนะคะกินข้าวเสร็จก็ให้ช่วยกันหิ้วของไปคนละไม้คนละมือคนละนิดละหน่อยนะคะแล้วก็พากันขับรถพาน้องกลับบ้านหมดแล้วค่ะก็เหลือแต่ รจนากับพี่นายสองคนนะคะที่ยังนั่งเล่นอยู่
เพราะว่ามันดึกแล้วครับ
เสียงอีหยังนั่นไง
ฮะ แจ้งยังดอก เห็นแต่หัวกระใส่
เฮ้ย หาบอกไปทั่วเทพทั่วแดน
<laughs>
บอกไปทั่ว
โอ้ย
บอกไปแล้ว
เขาก็หากบหาเขียดตามทุ่งนาเขาตัว
หืม เว้าเล่นไปทั่ว พูดเล่นชอบพูดให้รจนากลัว
อืม
อย่าให้ไปนั่งเฝ้าอาบน้ำเลย
<laughs>
เว้าไปทั่ว ชอบเว้า
ไงทาโก้โซดาไปเผา
คือคนกลัวพูดยังไงก็กลัว ถ้าคนไม่กลัวเนี่ย ก็พูดไป
อืม เขาหากบหาเขียด
รจนากับพี่นายก็นั่งเล่นนั่งคุยกันอยู่ริมน้ำตรงนี้นะคะ สักพักก็จุดยากันยุงไล่ยุงค่ะ ดึกแล้วมีลมมานิดนึงก็ไม่ค่อยมียุงแล้วค่ะ
เด็กๆต้องรีบกลับบ้านครับ เพราะว่ามัน
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
มันมืดมันค่ำมันดึกแล้วเนาะ
ใช่ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนด้วยค่ะ
อืม
วันนี้เพื่อน พี่นายมาหามาเล่นด้วย เพื่อนที่อยู่ที่ไหนนะ ทำงานที่นิสสันด้วยกันค่ะ สมัย
เพื่อน
ทำงานเพื่อนสมัยเรียน
เพื่อนอยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ เพื่อนสมัยเรียนเลย
<laughs>
แล้วก็ไปทำงานอยู่ที่บริษัทนิสสันมอเตอร์ อยู่สมุทรปราการครับ อยู่กมยี่สิบสอง
อืม อยู่โรงงานนิสสันเนาะ
กมยี่สิบสอง โรงงานนิสสัน
อืม เพื่อน
ผมก็เคยไปทำเนาะ
เพื่อน
เคยไปทำอยู่โรงงานนิสสันด้วยกันครับ
อืม
ก็มาเล่นด้วยครับเมื่อเช้านี่
เพื่อนคนนี้พี่นาย ตอนที่สมัยรจนากับพี่นายเข้าไปทำงานใหม่ๆ ก็ไปหาคนนี้แหละค่ะ ตอนนั้นเขาแต่งงานกันยัง
ไหนไปหา
ยังเนาะ
ตอนตอนสมัยเจอกันใหม่ๆนะ
อืม แล้วท่านได้แต่ง
เออ ก็ไปหาแหละ อยู่บางปูนคร
อืม
ไปหาเนี่ย ก็เป็นเพื่อนคนนี้แหละครับ ที่ท้าผมเนาะตอนที่ผมจีบรจนา <laughs> เออ
โอ้ไอ้ปูดิดูนี่ <laughs>
ท้าผมว่าให้จีบรจนาให้ติด ถ้าจีบติดจะเสียเบียร์หนึ่งลังครับ ก็เพื่อนคนนี้แหละครับ
อืม
ก็ไม่ได้เจอกันหลายปีเลย
อืม ตั้งแต่โควิดนะ
เออ ตั้งแต่โควิดสองปี สองปีสามปีแล้วครับ ที่ไม่ได้เจอกันเนาะ ถึงแม้ว่าเพื่อนผมนี่มาเทศกาลเนาะ กลับมาบ้าน ก็ไม่ได้เจอกันครับ
เพราะว่า เขามาแต่ทางอื่นทางไกลเนาะเราก็บ่กล้าเจอกัน
เออ
เพราะว่าโควิดค่ะ
ไม่กล้าเจอกัน
ก็เพื่อนพี่นายคนนี้แหละค่ะ ที่พารจนาเดินหางานอยู่นิคม เขาเอิ้นนิคมหยังก็อมตะ
นิคมบาง นิคมบางปู
อืม นิคมบานปู
นิคมบางปู บ่แม่นนิคมบางปู <laughs> นิคมบางปูนคร โอ้ นิคมบางปู ตรงข้ามนิคมบางปูก็จะเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ ตากอากาศเนาะ
อืม สถานตากอากาศบางปู
สถานตากอากาศบางปู
อืม
ก็เวลาหยุดงานเนาะ เวลาหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็จะพากันไปนั่งเล่นสถานตากอากาศอยู่บางปู
ใช่ อืม
ก็หลายปีแล้วแหละ
อืม พารจนาเดินสมัครงานรอบนิคมจนรจนาเกือบขาดเลยค่ะ
เออ
<laughs> เข้าใจเลยว่าไอ้คำว่าเดินหางานจนเกือบขาดมันเป็นยังไง เพราะว่าเขตนั้นน่ะ เขาจะรับคนที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไป
อืม ใช่
ใช่ไหม แล้วก็รจนาน่ะสูง
ใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ขาดไปเซนเดียวก็ไม่ได้นะคะ
<chuckles> ก็ไม่ได้
<laughs> เดินหางานลำบากมากเลยค่ะ สมัยเดินหางานแบบว่า <laughs>
ก็พึ่งพาได้ครับเพื่อนคนนี้ เนาะ
ใช่ตั้งแต่บ่ทันได้แต่งงานกันเนาะเราไป
อืม ก็เคยอดมื้อกินมื้อด้วยกันด้วยครับ เพื่อนคนนี้นี่ไปทำงานอยู่กรุงเทพหรือไปทำงานอยู่สมุทรปราการด้วยกันก็เคยอดมื้อกินมื้อด้วยกัน ก็เป็นคนพึ่งพาได้
อืม
ทุกวันนี้นี่เขาทำงานอยู่บริษัทนิสสันมอเตอร์นี่เขาเป็นหัวหน้างานเลยครับ
อืม
เป็นระดับ supervisor เลย หรือว่าถ้าว่าเป็นเรียกอีกแบบหนึ่งก็ foreman อ่ะ
อืม
อยู่นั่นเขาเอิ้น foreman
อืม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 
แต่ว่าอยู่ทางทางบริษัทที่เฮาเฮ็ดทางนี้ก็เอิ้น supervisor
อืม
แต่ทางนู้นจะเป็น foreman foreman จะมีสองขีด แต่ว่า leader ก็
อืม
leader คือกัน เออเรียก leader เหมือนกัน อืม
อืม
แต่ว่าถ้าสองขีดทางนู้นเขาจะเรียก foreman
อืม
ก็ระดับเป็นระดับ foreman อยู่ในบริษัทนิสสันมอเตอร์ครับ เพื่อนคนนี้ก็มีตำแหน่งงานที่ดีครับเนาะก็ประสบความสำเร็จ
อืม อยู่นานแล้วยังไม่ออกเลย
อืมอยู่นานแล้วอยู่มา
สิบกว่าปีแล้วมั้ง
สิบเกือบจะยี่สิบปีแล้วมั้ง
อืม
อยู่บริษัทนิสสันนี่
ใช่
อยู่ตั้งแต่ก่อนผมทำงานนิสสันอีกเนาะ
อืม
อืมอยู่ก่อนอีก จนผมทำงานนิสสันได้
อืมสิบกว่ากว่าแล้วโดนแล้ว
ไม่กี่ปีผมก็ลาออกจากนิสสันมาเพื่อนคนนี้ก็ยังอยู่อีกครับ อยู่ต่ออีกเป็นสิบปีเลย
อืม
ก็บริษัทนิสสันก็ดีครับเนาะโบนัสก็ดี ถ้าเราได้บรรจุเราโบนัสดีมากเลย
อืม
ยิ่งคนอยู่นานยิ่งได้ยิ่งได้โบนัสเยอะเลย
พูดถึงเรื่องรักคกนะคะ ก็มีหลายคน <laughs> ที่บอกว่าเพิ่งรู้ บางคนก็บอกว่า โอ๊ยทำไมเพิ่งพูดสามเดือนแล้ว <laughs> พูดถึงสมัยท้องอังเปานี่
เออ
ท้องลูกผู้หญิงกับผู้ชายนี่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ผู้ชายก็อยากกินอีกอย่างหนึ่งผู้หญิงก็อยากกินอีกอย่างหนึ่งแต่ว่ารจนาเป็นคนไม่แพ้ค่ะ ทั้งคู่เลยก็ก็คือไม่อ้วกไม่อาเจียนไม่มีอาการอะไรแบบนั้นไม่รุนแรงนะคะไม่
ไม่แพ้บ่ ก็ตอนนั้นคือจังอยากกินหอย
เอาอยากกินหอยก็คือว่าอยากกินธรรมดาบ่ได้หมายความว่าแพ้แบบว่าอ้วกแบบแบบว่าวินหัวแบบนอนลุกบ่ขึ้นแบบนี้
บ่ เอาบ่แม่นบ่ อ๋อ เอาชนิดแบบอยากกินนะครับกลางคืนดึกๆดื่นๆสี่ห้าทุ่มอ่ะวุก็จะให้อ้ายไปหาหอยมาให้กิน
อยากกินหอยท้องอังเปาอยากกินหอยค่ะโอ้ยแปลกเหลือเกินอยากกินอะไรที่แปลกๆหากินยากๆเป็นของบ้านๆถ้าน้องเอิร์ธนี่
อืม
รู้สึกว่าไม่อยากกินอะไรเลยอยากกินแต่ของหวานปกติทีนี้ท้องอังเปานะคะรจนาอยากกินอยากกินแรงอยากกินมากเลย
เฮ้อจะเอ อยากกินหอยครับพี่น้อง ดึกดึกดื่นดื่นๆแล้ว บอกพี่นาย พาอู้ไปเก็บบักหอยหน่อย เก็บหอยก็จากบ้านตอนนั้นอยู่บ้านข้างในนู่นครับ ก็มาเก็บหอยอยู่ทางนี้ครับนี่อยู่
ไปถอย
เอา <laughs> จะโค ถอยลูกถอย เนี่ย
ไปนี่นี่ <laughs> บ่มีแล้วเบิดแล้วแนวกินน่ะ
เนี่ยมีสะกิดด้วยมีสะกิดด้วย <laughs>
ไปลูกไปไปนั่งเล่นเฉยๆนั่งลง
มีการเอามือมาสะกิดกันอีก
นั่งลงนั่งลงก่อนเร็ว
นั่งลงก่อน
นั่ง
นั่งลง
มันเบิดแล้วเม็ดบักม่วงอะนะ
เออ
อืม ไปหากินเม็ดบักม่วงหิมพานต์ไป
ก็ พาขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับ พารจนาเลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งกลางคืนเลยครับ มาหาหอยอยู่ที่ฝายน้ำล้นตรงนี้แหละครับ ฝายน้ำล้นก็เลยจาก ก็เลยกระท่อมตรงกระท่อมปลายนาผมตรงนี้ไปประมาณสักสามสี่ร้อยเมตรครับ
แย่งซีนแล้วหนึ่ง
<laughs>
แย่งซีนแล้วหนึ่ง อย่าไปหยอกมัน เฮาเป็น ทำเป็นบ่สนใจมัน
แต่ถ้าเป็นผู้สนใจเนาะ
อืม
ได้หอยเยอะไหมวันนั้น
ได้น้อยเดียว ได้นิดเดียว พอแต่ได้ พอแต่ได้กินค่ะ พอแต่อิ่ม พอแต่มีแรงแค่นี้ก็หายหิวหาย <laughs>
เนี่ยดูเขามาเอาขามาแตะแตะ
ก็หายหิวหาย มันไม่มีลูก พอแต่หายหิวหายอยากจ้ะโอ้ย
<laughs> อ๋อ ถ้าถ้าแบบนี้เขาไม่เรียกแพ้เนาะเขาเรียกว่าอยากกินเนาะ
อืม อืม อยากกินซื่อๆ ก็บ่ได้เคยได้ยากได้หยังดอก
เออ
โอ้ย สมัยรจนาท้องอยู่บ้านนะคะ ทั้งน้องเอิร์ธทั้งอังเปาอ่ะอยู่บ้านทั้งคู่เลยก็คือลำบากค่ะ ไม่ได้กินนมบำรุงอะไรเหมือนเขาเลยนะคะ รจนาแบบ มีนมตาหมีนมกระป๋องนั่นแหละค่ะ ที่นานๆซื้อมากินทีหนึ่ง สองสามวันค่อยกินกระป๋องหนึ่ง ไม่ได้ว่าได้กินทุกวันเหมือนสมัยนี้นะคะ สมัยนี้ที่รจนาไปทำงานที่บริษัทนะคะ เวลาน้องๆเขาท้องเนาะ เขาก็กินกันวันละสามกล่องสี่กล่องเลยก็มีนะคะ กินทุกวันตั้งแต่รู้ว่าท้อง แต่ว่ารจนาท้องลูกสองคนรจนาไม่ได้กินนมบำรุงตอนท้องเลยนะคะ ก็จะกินแต่ยา
เนาะ
ยาบำรุงลำบากค่ะ
สมัยแต่ก่อนก็
แล้ว
ยากจน
แล้วรจนาก็
<laughs>
ท้องอังเปาก็ไป รับจ้างจับขนมจีนเขาอะค่ะ จับเป็นเส้น รจนาจับขนมจีนสวยนะคะ จับใส่ตะกร้าเรียงสวยหัวเล็กๆ จับนั่งจับท้องโตๆเลยค่ะ นั่งก็ติดท้องติดกะละมังด้วย สาวน้ำเปียกหมดวันค่ะ เพราะว่าไปรับจ้างจับขนมจีนเขานะคะ ก็ได้วันละหกสิบเจ็ดสิบก็พอได้ซื้อกับข้าวกินนะคะ
ก็ เรา มาอยู่ด้วยกัน โดยที่ไม่มีอะไรเลยครับเนาะก็เหมือนอย่างที่เคยพูดคลิปก่อนนู้นเนาะมาเจอกันแล้วก็แต่งงานกันมาอยู่ด้วยกัน ไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับ ก็ ดิ้นรนต่อสู้กันมาจนถึงทุกวันนี้ก็ รู้สึกว่าหนักหนาเอาการเหมือนกันครับ กว่าจะ มีอะไรเหมือนทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ
อืม
แต่ดีครับที่รจนาเป็นคนที่เก็บเงินเก่งด้วยครับ เก็บเงินเก่งมัธยัสถ์
อืม
เออแล้วเขาก
เก็บ็ทุกบาททุกสตางค์ <laughs>
<laughs> แล้วเขาก็ ไป เจอโรงงานที่ดีด้วยเลยเนาะแต่ก่อนเราก็กว่าจะเจอโรงงานที่ดี
อืม
แล้วก็รจนาก็มาเจอโรงงานที่ดี
อืม รจนาไม่ได้ย้ายงานบ่อยหรอก ก็ไปสมัครพอได้โรงงานนี้ก็อยู่แล้วอยู่เลย
อืม
เพียงแค่ว่าย้ายจาก สมุทรปราการมาอยู่โคราช ย้ายสาขาย้ายตามงานเฉยๆ
อืมใช่ รจนาก็อยู่ตั้งแต่เป็นพนักงานธรรมดาเนาะ ก็ได้มาเลื่อนตำแหน่งขึ้นตำแหน่งมาเป็นหัวหน้างานก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ
อืม ก็คลิปแรกที่รจนาเปิดไปนะคะ เปิดตัวก็บอกว่ารจนาเคยทำงานอะไร ทำมากี่ปี ทำมาสิบปีเลยนะคะ
อืม
ก็ถือว่ามีความอดทนสูงเหมือนกันค่ะ ในสิบปีนั้นมีอะไรเยอะแยะเลยค่ะ มีความกดดันค่ะ กดดันสูง
อืม
กดดันจากคน จากเจ้านาย แล้วก็จากน้องๆ จากลูกน้องนั่นแหละค่ะ แล้วก็ส่วนงานก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
อืม
เราก็มีหน้าที่ตามงาน เรื่องงานมันก็ไม่ลำบากนะคะ เราตามได้ เราทำได้อยู่แล้วค่ะงาน เพราะว่าเราอยู่หน้างานตรงนี้มานาน เราก็รู้งานพอสมควรนะคะ แต่สิ่งที่มันยากก็คือคนค่ะ
อา อืม
มันยาก
ยากจริง
ใครที่ทำงานโรงงานอยู่ก็คงจะเข้าใจนะคะ
ๆ
สำหรับใครที่รับราชการ
<chuckles>
<laughs> ตรงนั้นก็ ก็ดีไป มันก็มีความกดดันคนละแง่ คนละมุม คนละอย่าง คนละหน้างานเนาะ
อืมใช่
การเป็นข้าราชการก็กดดันอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็ลำบากไปคนละอย่างอะเนาะ
<coughs> ทุกอาชีพการงานครับ ก็ต้องมีความกดดันอยู่แล้วครับ เนาะ ไม่กดดันน้อยก็กดดันมาก
อืม อ๋อ อืม
ทุกที่ทุก
ก็
ทุกสังคมก็ว่าได้เนาะ
อืม
ทุกสังคม
อืม อย่างว่าแหละค่ะ เราทำงานรับจ้างเอาเงินเขาอะเนาะ เราก็ต้องทนแหละค่ะ
อืม
ไม่ทนเราก็ไม่ได้ตังค์เนาะ ก็ทนเก็บเงิน ใครที่ทำงานอยู่อยากออกมาอยู่โคกหนองนาก็อยากให้คิดดีๆนะคะ วางแผนกันดีๆ เพราะว่าบางคนบอกว่าออกมาก็บอกว่ารู้สึกคิดผิดเหมือนกันนะคะ
<chuckles>
ก็
อืม
ทำโคกหนองนาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีรายได้รายเดือนประจำเนาะ การทำงานบริษัทเขาก็มีรายได้ประจำตายตัวอยู่แล้วมันมีรายรับทุกเดือน
อืม
พอเรามาอยู่ตรงนี้เราไม่มีรายรับ เราต้องยอมรับตรงนี้นะคะ แล้วก็อยากให้วางแผนดีๆ เพราะว่าการกลับมาอยู่บ้าน มันก็ไม่มีรายรับเลยนะคะ ตรงกันข้าม ตรงกันข้ามนะคะ รายจ่ายของเรามันเยอะ
เยอะ
เหมือนเดิมเนาะ เยอะเท่าเดิมเนาะ
ใช่ ก็
เลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่ไป
เออ
เดี๋ยวสักวันหนึ่งไม่นาน อีกไม่กี่ปีรจนากับพี่นายแก่ก็คงจะอยู่เหมือนตาหยามนั่นแหละค่ะ <laughs> ที่พี่นายไปดู
<chuckles>
เขาไปยกบ้านอยู่อะไรนะ เขาไปหาที่หาทางไปจับจองที่ทางอยู่หางเขื่อน
ก็ ใช่ ที่ของตายามตรงนั้นมันเป็นที่ของชลประทานครับ
อืม
ซึ่งตายามไปขออนุญาต
อืม
ใช้ประโยชน์หรือว่าทำกินครับ ตายามไม่มีที่ทำกินครับ ที่ตรงนั้นเป็นที่ของชลประทาน ซึ่งตายามเนี่ยไปขออนุญาตครับ ไปขออนุญาตทำกิน หรือว่าทำ หรือว่าใช้ประโยชน์ครับ <chuckles>
มันอยากเข้ากล้องมันแย่งซีนน่ะ
เข้ากล้องเลย ตายามไปใช้ประโยชน์เฉยๆครับ ตายาม ตายามก็มีแค่วัวครับ ก็เริ่มมีวัวแค่หนึ่งตัวสองตัวก็เริ่มมาเรื่อยๆมาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้ก็ห้าหกตัวแล้วครับ ไม่ใช่ว่าตายามมีวัวเยอะพรึบเดียวเลย ไม่ใช่เลยครับ
อืม
ตายามก็เลี้ยงวัวหนึ่งตัวมาก่อน ก็เลี้ยงมาหลายๆปีหลายๆปีมันก็ออกลูกออกหลานมาเรื่อยๆเนาะ ก็เลยได้วัวเยอะครับ แต่ถ้าตายามขายวัวไปแล้ว ทีนี้ตายามเอาเงินที่ขายวัวมากินหมดตายามก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยครับ
อืมไม่มีอะไรเลยไม่ได้
แม้กระทั่งที่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ที่ของตายามครับ
อืม ก็แค่ไปอยู่เพื่อที่จะให้ได้ปลูกนู่นนี่นั่นกินเนาะพอได้ทำกิน
ใช่ก็ อืมทำกินใช้ประโยชน์
ทำไร่ทำนาสักนิดสักหน่อยสักงานสองงานพอได้กินลุปีเนาะ
ใช่
อืม อย่างรจนากับพี่นายแก่ไปก็พอได้อยู่ได้กินกับโคกหนองนานี่แหละค่ะ
ก็
อย่างน้อยก็มีปลาเนาะมีข้าวมีนาสองบิ้ง
<chuckles> มีปลา
<laughs> มีข้าว <laughs> ก็สำหรับรจนานะคะ ก็อยากช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากทุนน้อยทรัพย์น้อย
<chuckles>
นะคะ ก็ช่วยได้ไม่เยอะก็ช่วยได้แค่แรงนะคะในคนในหมู่บ้านเราก็ยังมีเนาะคนที่ลำบากคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่มีลูกไม่มีหลานนะคะ
อืมช่วยได้แต่แรง อืม
อยู่คนเดียวยายเลื่อนนะแล้วเห็นอหย่างก็เรา
อืมยายเลี่ยนยายเลี่ยน
ยายเลื่อนเราอหย่างก็
แก่แล้ว
หาฟืนแม่นวะ
เออ เราหาฟืนหาหยัง
เออ เผาถ่านหาไม้แห้งเศษไม้แห้งในป่านั่นแหละค่ะ
อืม
เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเนาะที่ว่าเข้าไปหาอยู่หากินในป่าแกก็ไปหากิ่งไม้แห้ง
เออ
เศษไม้แห้งเอามาทำฟืนเผาถ่านขายเนาะ
เอามาทำฟืน แล้วก็ แล้วก็เงินที่ได้มาก็เป็นเงินอะไรอะไรเงินคนชรา
คนชรา เดือนละหกร้อยหรือเปล่าหรือเดือนละเท่าไหร่
เออ เดือนเดือนละหกร้อยเดือนละแปดร้อยก็แล้วแต่อบตจะให้อ่ะ
ลูกหลานเล่าล่ะ ลูกหลานเล่ามี
ลูกหลานก็มีลูกลูกหลานก็มีแต่คนยากคนจนเนาะเป็นคนยากคนจนเออยายเลี่ยน
เราอยู่กับไผผัวเรามีบ่
ก็อยู่กับลูกอยู่กับหลานนี่แหละโอ้ยเราอายุจนเกือบร้อยปีแล้วยายเลี่ยน
อืม อืมอายุเยอะเดี๋ยวถ้ารจนามีเวลาจะพาไปดูยายยายเลี่ยนเหรอ
อืมยายยายเลี่ยน
เออพาไปดูยายเลี่ยนนะคะรจนา
อืมพาไป พาไปเยี่ยมยายเลี่ยน เพราะว่าแกเป็นคน เป็นคนแก่คนเก่าในหมู่บ้านเลย
รจนาก็จะ ซื้ออะไรกับข้าวกับปลาติดไม้ติดมือไปนิดๆหน่อยๆไข่มาม่าอย่างนี้นะคะ
อืม
เดี๋ยวรจนาจะพาไปดูแกแกเป็นคนแก่คนหนึ่งนะคะ ที่น่าสงสารเนาะแล้วก็ยังลำบากอยู่เนาะรจนาก็
ใช่ อืม
ไม่มีอะไรจะช่วยมากมายก็ช่วยเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปรจนามารับชมคลิปมาดูโฆษณาให้โดยไม่ข้ามโฆษณาอันนี้รจนาขอขอบคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนรจนานะคะ
ก็หมู่บ้านผมหรือว่าหมู่บ้านอาจารย์คิงก็ยังมีคนยากคนจนและคนยากไร้อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่จะต้องช่วยเหลือกันครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสรจนากับพี่นายก็จะพาไปเยี่ยมคนเฒ่าคนแก่หรือว่ายายเลี่ยนหรือใครก็ตามแต่นะคะ มีอะไรก็จะช่วยเหลือเท่าที่เรามีทรัพย์มีน้อยก็ช่วยน้อยนะคะเดี๋ยวรจนาจะพาไปแล้วก็ซื้อกับข้าวไปให้แกเล็กๆน้อยๆตามที่เราพอจะช่วยได้นะคะ
อืม ก็ถ้ามีโอกาสเนาะผมกับรจนาก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมยายเลี่ยนครับยายเลี่ยนเนาะซึ่งเป็นคนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านผมนี่แหละครับ ซึ่ง
อายุร้อยกว่าเลยแม่นบ่
อายุเกือบร้อยปีแล้ว
อืม
เนาะแต่แกก็ยังแข็งแรง
แต่ยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ
เนาะหมู่บ้านผมก็มีแต่คนจนซะส่วนมากเลย
<chuckles>
รวยกระจุกจนกระจาย
<chuckles>
<laughs> ก็ไม่มีที่ทำกินกันเยอะเนาะก็มีที่ทำกินแค่นิดเดียว ก็ลูกก็เกิดขึ้นมาหลานก็เกิดขึ้นมาต่อไปที่ทำกินแค่นิดเดียวก็เหมือนจะแบบลูกหลานเยอะเนาะก็มารุมรุมรุม
อืมก็มานี่ที่ทำกินก็น้อยกว่าเนาะ
ไม่พอไม่พอทำกินกัน
เออจะหลาย
อืม
มีที่ก็ต้องแบ่งก็ต้องหารกันออกไปเนาะ
ใช่ ก็ที่ทำกินนิดเดียวไม่ไม่ได้ขยายไปไหน
อืม
บางท่าน
เราก็มีน้อย เราก็มีแค่นี้ล่ะ เราก็มีสามไร่คือกัน พอได้อยู่ได้กิน ทำไร่ผสม
อืม
สวนผสม ทั้งทำนา เลี้ยงปลา แล้วก็ปลูกผัก
ใช่
ปลูกผลไม้เนาะ สมัยนี้เขาก็เน้นการอยู่แบบพอเพียงเนาะ คือความจริงทฤษฎีนี้มันก็มีมานานแล้วเนาะ ถ้าเราทำได้ตั้งแต่ก่อนโควิด
อืม
เราก็จะรอดตัวไปนะคะ เราก็จะดี ก็จะไม่ลำบากมากนะคะ มันพอถึงยุคที่มันมีโรคระบาด ถึงยุคที่มันต้องลำบากจริงๆ อย่างงี้ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะคะ คืออยู่แบบพอเพียงอะเนาะ ได้มันก็ดีนะคะ ก็สำหรับวันนี้รจนากับพี่นายก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะต้องเก็บของเก็บเต็นท์แล้วก็ไปหาอาบน้ำนอนต่อแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็นั่งเล่นนั่งชมบรรยากาศฟังเสียงกบเสียงเขียดพอสมควรแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้รจนาก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เพราะว่าการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนะคะ สำหรับวันนี้รจนา
<laughs>
สำหรับวันนี้รจนากับพี่นายก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เบิดปี
<laughs>